แต่นี่ตนเธอสู้
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเอาไหมมันหมีเขียว ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะวันนี้กลับมา ตามแม่ตะเคียนนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เรียกทายหมาเขาเจ้าเบิ่งแน่ฮะมันมาขอกินอันนั้นว่าซั่น
ตามแม่ตะเคียน
โอ้ยเราภูมิใจ ต้องมาหมามาเมียว
เออ นั่นฮะ
เอาลามาแม่ลูกวันนี้แล้ว มามาลูกมามา มามาลามาขอแม่
มาแม่มึงเฮาอยู่หันละมึงบ่ได้กินเด้
ย่าน
โอ้
ไปไปเมื่อบักลาไปหาเป๋กับเมื่อ
อ่ะ พากันมาขอแม่ตะเคียนนะคะแอดเขียวเห็น
หมาขาหักหมาขายังคือเป็นจังซี่
มาคาเฟ่นะคะท่านผู้ชมค่ะกะ
โอ้
<laughs> ได้บุญได้บุญเด้อสาธุสาธุนะคะ
โอ้ย เอาไทยเอาลูกไปไปพอแล้ว
พ่อละแม่
หมาหลายอยู่เฮียนก็ได้ที่สู ราคาอันไม่รู้อ้วนคือจะบ่ได้กินน้ำหมูดอกคือไปละอีเล่มันย่าน
ก็ยามัน บุญมันบ่พ่อบ่ฮอดโตไก่ เนาะแม่
ยาย
อ่ะ มีคนเอาผ้าเบียงมาให้ยายนะคะ
มีคนเอาขาไหมเพิ่นว่าแม่
โอ้นี่บ่แม่แม่เอาลงเลยจ้ะ
ไปไปลูกไปเล่มันมาแล้วเด้บอกมันขึ้นเมื่อแม่มันมาขาของอยู่รถเท่านั้นฉันให้มันน่ะเด้อเท่านั้นให้อยู่บ่ขาปีนั่น
ผู้ใดล่ะ โอ้
นั่นมันมาขอมึงมานี่
รอลูกรอเดี๋ยวแม่ไปจุดแม่ตะเคียนก่อน
สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมแอดมินเอ้ยเขียวผ้ารวยนะคะมื้อนี้มาตามหาแนวทางลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชมมาหาแม่ตะเคียนเนาะ ที่ก็ เจ้าซื้อกันขาเบียงมาให้แม่ตะเคียนนะคะท่านผู้ชมเนาะสงสัยจะมีโชคมีลาภเนาะแอดมินก็บ่ได้
แม่แน่มึงข่อยนี่ได้หามันเศร้ารถแม่
มา เอาก็มาตามตอนท่านผู้ชมเนาะ แนวทางล่างนะคะ ลาวพัฒนางวดวันที่12นะคะมากับแอดเล
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จุดถูก ไปไปลูกเรียกมาขอเนาะ
แม่เอ้ย ห่างหายหลายงวดแล้วเด้อแม่ งวดนี้ออกคักๆนะเด้อแม่เด้อ สามตัวตรงๆนะเด้อแม่ หวยลาวพัฒนาเด้อแม่เด้องวดของวันพรุ่งนี้ล่ะ
เอาลูกเอามาแล้ว
โน่นไปลูกแม่ใกล้ๆลูกมันอยู่
มาลูกมามา มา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 เดี๋ยวมาลงมา
แอะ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 ใส่ภาษาเนี่ยแม่ ใส่ภาษามันเนี่ย
มาลงไป
ใส่ภาษามันเนี่ยมันย่าน
เป๊ะบ่แล้ว เกินเป๊ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่างวดนี้แต่มาตาม ลาวพัฒนานี่อย่างคือมันต่างเอาให้ท่านผู้ชมดูก่อน
เห็นแล้วบ่แม่
แต่ว่าแม่เพิ่นให้หน้าเพิ่นหายไปแล้วนี่คือ
เฮ้ยว่าสิท่วงอยู่เพิ่นไปทางใด
แต่ลาไปขอแล้วแม่เร่ผมไปแบบที่นี่
แม่ไปเที่ยวไสน้อ
นี่ค่ะท่านผู้ชม จะเด็กศูนย์ตัวเดียวมากกัน
ไปเก้าอี้มาไว้ให้เขานั่ง
โอ้ยดูคนดู เสน่หาเต็ม
แต่ว่ามีคนโชคเด่นมีคนซื้อหวีซื้อกระจกซื้อหยังนำเพิ่นอยู่นี่
ซื้อแม่นซื้อมาหลายเครื่องไหวเครื่องเส้นกันนะคะคุณผู้ชมเนาะ
เวลาบ่กวนรถคอยดอก โอ้ยหลังมันเต็มเลยเขียวจริง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติบูชังสมหาราชาสัพ พเสหะอรหังสัมมาสัมพุทโธมามาเวตายัมดีบัญชัยวัสมาลสีสวัสดีรัตนะโมพุทธายะพระแม่เจ้าขาพระแม่เจ้าขา ผู้ขามาขอจุขอราบเด้อพระแม่เด้อมาซอยเด้อมาเขียนให้ทานเด็กถูกนี่เด้อแม่
เพราะว่าซองกับบ่เห็นเนาะราคาเลขถูกเด้อแม่เด้
มีเล่าเด้อแม่เด้ อเฮ็ดจังได๋ล่ะลูกมีหูติดตาทิพย์ขอพึ่ง
อ คันมันได้คือจังหวัดอันเบื้องบนเบื้องล่างนะที่แม่ได้สุดนั่นเนาะ
ขอพึ่งพาบารมี พระแม่นี่ล่ะเจ้าค่ะ
แม่แม่ไปไปลูกไปไป โอ้ยมันหลายแต่คือเราจะปลูกบ้านในกินนี่เด้
จ้ะแม่ลูกอ่อนกินก็บ่ได้กิน
ไปไปลูกไปไป ถ้ามาในเฮียนกับอะไรตู่นะคะหัวภูมิใจไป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 
ย่านพออย่ากัดกันอย่ากัดกัน
เอา ไปลูกไป ไม่กัดกันบักเป๊ะ
แม่ลูกอ่อนก็บ่นี่
ไปไปเป๊ะไปลูกไป อ๋อน่ากินเหี่ยไม้ก่อนนะคะท่านผู้ชม
มึงอะย่านหยังล่ะมึงย่านมึงก็เลยบ่ได้กิน
ย่ามเมื่อไม่ได้กินเหมือนกัน นะคะ
เอา
เอาแม่เอากล้องมาตั้งพี่
ของข่อยก็อยู่ไกลแต่ยกมาให้แม่ ถ้าแต่บอกน้ำหมาลืมสั่ง
มางอคอลงกันนะเป็นจังไง
เห็นมั้ย เออเอาแม่เอาจังซี่ละอ่ะ
บ่ขยายขึ้นบ่ อันสาธุสาธุเด้อพระแม่ตะเคียน
อืม
บุษราคำเนาะขอให้ได้บนได้ล่างครึ่งวัดมาขอได้สุดสองสุดเนี่ยไปยังเลขธูปนะคะทั้งบนทั้งล่างเข้าเต็มๆเนาะนะคะท่านผู้ชมงวด
แม่เอ้ย อืม เนาะ อืม เจ้าของผู้เพิ่น
อืม
เคยซื้อสูตรให้ก็
อืม
มนเพิ่นก็ลืมพระแม่แล้วบ่บัดที่นี่เนาะบ่เข้าหลายงวดแล้วเนาะ
จังเนาะนะคะท่านผู้ชม บ่เข้าหลายหลายเพิ่นก็สิหนีเด้อแม่เอ้ย
เออ บ่เข้าหลายหลายเพิ่นก็สินี่ล่ะแม่ เอามาลูกสิฉีดน้ำหอมให้
สิมาอย่ามาใกล้เด้อลูก ไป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  บักโบ้เขาได้กินอยู่มาลูกไป
หอม
แต่ว่ามาเที่ยวนี้ก็มีอั่น
อีหล่าย้านเฮ็ดหยังล่ะ
มีคนไอ้
เขาโค้งไก่ให้กินย้านเฮ็ดหยัง
สงสัยเขาเจ้า เพิ่นถูกหวยนะคะเพิ่นก็ซื้อของเซ่นไหว้มาให้ก็หลายนะคะท่านผู้ชมมาเที่ยวนี้ แอดมินบ่ได้มาโดนนะคะดำนาเพิ่งจะเสร็จ
อืม
เนาะ
อู้ฉีดไปทางพุ่นหอมมาทางลงมาทางพี่เนาะ
อ้าวมันยังทันได้แพ้อยู่
อืม
เรียกให้บักปีนะ
รอสักกับแม่ใกล้เมื่อซะ
มันเห็นมันหนี เพิ่นมาเหยียบให้เนาะเอดเล่เนาะ
แม่ขาแม่ขาพระแม่เจ้าขา
อิติบูชาจะมหาราชาสัพพเสนหาอรหังสัมมาสัมพุทโธมามาตรายามดีวันชัยมารสีสวัสดีราโพนโพทุตทายะนะคะสาธุสาธุ
นี่เขียวมาเรียกมือกู
เอ้ยมันพอแล้ว
โอ้บักลาคอสิลูกโอ้
นี่ทำไม บ่ขึ้น
ก็สิให้อยู่เวลาใกล้สิเมื่อ
ใกล้สิเมื่อยังให้เพิ่นเมื่อ
อ่ะอีละอีละ
มัน
เอ้า โอ้ยปวดมือกู
ถูกเวลาสิซื้อจักอันห้าตัวมาให้หมาดอกนี่
เอา
ไปถูกหวยเด้อว่าจั่งซี้
เอาเอา
ไปถูกหวยซะกัน
เออโค้งไงบักคัก เอาอีลานั่นอีนี่ลูกกันเอามึงมึงสิย่านไปใส่เขาโยนไก่ให้ นั่น
มันคือเป็นจั่งซั้น
บ่ได้กินซ้ำ
พระแม่เอ้ย ไปเหยียบไปให้แล้วนะคะท่านผู้ชม แนวทางนะคะ
หมุนร้ายแล้วตัวนี้ได้ไม่อยู่ว่าตี เฮ้ย
เอาแม่เพิ่นคือปิดตัวเลขไว้จังซั่นล่ะ มาเบิ่ง แม่ มองมันปิดตัวเลขไว้มองเลขสิอันนั้น
มาแล้วลูก กูเพิ่นก็ให้กินดอกโอ้ยกูบ่
ไปไปซ่ามา
จังซั่นละ
พี่มาเบิ่งเลขสิ
ยามเขาเฮ็ดความดีบ่นั่น
มาเบิ่งเลขสิมาเบิ่งเลขสิ
คือเฮ็ดจังซั่นเนาะบัดทีนี้
เพิ่นคือปิดตัวเลขไว้จังซั่นแหมจังว่าก็ว่าตัวเนาะ
มาขอล้นกันนะแม่เพิ่นคือ
โอ้ยอย่าไปลนอย่าไปลนอย่าไปลนเดี๋ยว
บ่ อิหยังล่ะแม่ คือเป็นจังซั่น
ใจเย็นแต่ว่าเพิ่นบ่ไปคือยังไปปิดตัวเลขไว้จังซั่น
ค่ะท่านผู้ชมค่ะค่ะท่านผู้ชม เอาเบิ่งเอาเด้อบัดทีนี้ ไก่ เลข1นะคะกับเลข2นะคะคาดว่านะคะ ท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวรอตัวที่3ก่อนเนาะ1กับ7ตัวเดียวกันก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะเพื่อบางคนอยากเพื่อปริศนาเนาะ หวย12ก็ ไปแม่
หนึ่งบ่หนึ่งก็สองมากเลยเด้บ่
แม่
งวดที่ถูกงวดที่อัน FC ถูกหลายๆก็12นี่ล่ะเขาเจ้าถูก บ่แม่นบ่
12 กับตัวนี้เด้อ
120เนาะเขาเจ้าถูก1001 7117ประมาณนี้ค่ะก็กลับไปกลับมาเอา นะคะท่านผู้ชม
คนละคนย้ายเท่านั้น
127หรือ123ประมาณนี้นะคะแล้วก็รอลุ้นต่อนะคะ
นางใดย้าย ย้าย ใช่คิดอยู่ว่าจังได อยู่หาวัดหลวงตานี่ล่ะ บ่ อยู่วัดหลวงตานี่ล่ะว่าไง ได้อยู่ได้127ฮะ เออเบิ่งอยู่ เออ บ่เห็น บ่เห็นเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
โอ้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนตัวเลข127นะคะเขาก็เอา 2112
เออโอเคโอเคเอาแค่นี้ละแค่นี้ละ
7227 1771ประมาณนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชมนะคะแนวทาง
เออเดี๋ยวมาค่อยไป
ลาวพัฒนานะคะ เลขธูปแม่ย่าตะเคียนทองบุษราคำ
เห็นแล้วบ่แม่ตัวใดล่ะ
เห็นแล้ว127
127
แม่นเขาก็เอา 1221 7117 2772ประมาณนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชม
โอ้ แอดเขียว ถูกกระปูองค์ดำพอดีนะคะท่านผู้ชมคะเอาตัวเลขเพิ่นคือให้คือกันค่ะแต่บัดนี้
ไปรอเบิ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อ่ะ ขอขอบพระคุณเด้อท่านผู้ชมค่ะ